สลบสลายไปแล้วหนึ่งสบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วก็มานอนเซ็ตปักละหงองอยู่นี่ มาได้ถ่าวที่ศพเนอะ ได้เห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกหาง่ายๆค่ะหามาจากเพื่อนนี่แหละค่ะมาแกง เฮ้ยของมาเลยเฮ้ย แกะ แกะแบ่งกัน จะลุ้นกระเป๋าสวยๆ ก็เออก็ต้องขอขอบคุณพี่ปรุนะคะ <laughs> นางมาสลบสลาย ตั้งแต่นางใหม่ขับรถ
โอ้ย
ต้นมะขามผักขะแยง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ก่อนพี่ดีงามนะ อืม
ไปเอาเห็ดมาใส่
มาเตือน
แกงเห็ดปวกวะ
ไปตรงตีได้กระมังหนึ่ง
อะไร ขามหน่อยกับขะแยงจ้า เข้ากันน้ำลำ ตำเนาะ
ปลูกไว้แล้ว
ตำคือกัน
แมน นี่ก็มังแซดมันปลูกไว้ใส่ปลูกใส่ ปลูกใส่นั่นนะแม่ มันกับท่อนะแม่ ท่อหินเนี่ยที่กินเมื่อปีประสาทอ่ะ
แม่นบอก
อืม
รดน้ำเทน้ำอย่างนั้นเนาะ
อืม มันเป็นปีนะ น้ำแรกได้กึ่ง ท่อหินแล้วก็เอาดินลงแล้วกันน้ำใส่ น้ำบริโภคเลย มันอยู่ใส่อะไรเบิดปีแล้ว มันแก่ดอกมันหล่นลงมามันก็ออกมาใหม่อีก
ทำบ่ มันเกี่ยวเขาเบิด ไปเกี่ยวเขาบ่
เกี่ยวเขาเกี่ยว
เกี่ยวเขามันก่อน
เขาตัวเองทำไม่เกี่ยวหรอก
หาย
ไปหาเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดหาเก่า
เฮ้ยพอดูทุ เรียนเจ็บท้องมาก
คิดส่งคิดว่าอิ่มเจ็บท้องนะครับ
บ้านเฮ็ดบ่
ออกกำลังออกเขาไปหาวันวันอยู่
อันนี้ออกไม่น่าไปหามันเจ้า
ไปรับไปหาปะ
แหงออกลายแล้วอยู่พุ่น
ไปเลยเด้
ไปได้
บ่ได้เพาะมันอยู่เฮือน
โอ้ พระชินำทันนะสู
จะไปแจได้
หาก็มาแต่เฮ็ดเบี้ยแล้วก็ไปต่อเลย
บ่ได้เพาะอยู่เฮือนเขาเมื่อไรพี่น้องเอ้ย
มือไปอยู่ไม่ติดนะ หาหาทางโน้นนี่ก็ได้เฮ็ด
ใคร
นู่นนี่บ่ ไปหลอกเบย
แม่นบ่
เฮ็ดปวกนี่นะแถวนี้ก็ออกเหมือนกัน
เห็ดปวกจิกฮะ
เออพ่อไป
บ้า
โน่นก็ได้
เงาะดอนอยู่
เข้าไปนะเว้ย
ตัวเริ่มแต่สวนมัน ให้เขาเจ้าถ่ายในคลิปน่ะสวนมันก็ออกเลย ว่าเขาดูแล้วมันคือออกว่ะปวกมันยังบ่เบิดป่ะ
ปวกมันมีแม่ปวกอยู่
อืม อันนี้คือของผักจากพี่ปรุนะคะ คุณปรีชาสอนใจ
โทอีห่าโปกก่อน
<laughs> มันคิดตัวประจัก ตัวเก่ง มาประมาณไปหาเห็ด สิแกงเห็ดสุกี้เอง สงสัยปลามันปีนขึ้นมาหลายเนาะเลยสังเกตเมื่อกี้เดี๋ยวกล่าวเอาไอ้เอาหัวอาหารไปวางแตกเซล
ไปเค็ง
แตกโคบ
ไปเค็งพอ
นี่มันซื้อขึ้นมาลูกปลาขอลูกปลานิล มันปีนมาแล้วมันมาคาอยู่นี่ได้มันสุดน้องสุดอยู่นี่
มึงสิมาว่ามามาแกงเฮ็ดตะโงเฮ็ดปวกขาอยู่
กระเป๋าเราคนละสองใบเหรอ มาจ้าที่ของฝากจากพี่ปรุ อันนี้คือของพอลล่า พอลล่ามีชื่อพอลล่าด้วยนะคะนี่ของมัน
คนแบ่งหมดแล้วค่ะ แบ่งหมดแล้วของใครของมันเจ๊สีนี่
เจสี
เจ๊สี
อมรา
อ๋ออันนี้คือมันคนไทย
คูแฟด เบามี เบาแป๊บ
ได้หมดทุกคน
เจ๊เจี๊ยบ เจ๊สี โอ้ยสิบลงกันติ
กระเป๋าบักใหญ่เนอะ
สิบลงกันติ อมรา
แต่ว่าไซส์เสียสีเดียวกัน
บอกมันสิบลงก็ไปน้ำกันนะ
เนาะสีเดียวกัน
กระเป๋า กระเป๋าแบบเดียวกันสีเดียวกันสิลงลงกระเป๋ากันเมื่อไรสิหัวควายนกมาเทือนแบบ เอาเทือนมาได้กระเป๋าผู้หนึ่ง
อามีกูจะพูด
อมรา เสื้อแขนยาว เก้าตัว พอลล่า ต้องแกะของพอลล่าก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี สองใบใบใหญ่ใบเล็กอ้าวอยู่ดีก็ลุก
มันลม
บอกกลัวจริงเอาไปทิ้งไปแล้ว
ไอ้ปวกง่ายเลยดอกจีคือดอกง่ายเลยชุดนี้
จังหวะอยู่
มองมันดิบงาม
ยากไหม อันนี้ใบเล็กค่ะเฮ้ยพอดีพายไหน ใบใหญ่นะว่าสำหรับเราเดินทางไปใส่เลย
ไปซื้อของใส่เสื้อผ้าไปนู่นไปนี่ค้างคืน
อะไร แมน มีใบเล็ก หิ้วสะดวกสบาย
เราฟลาใช้ไหมถ้าไม่ใช้ให้เพื่อนได้ ให้เฉพาะ
กระเป๋าสวยขนาดนี้ใครจะไม่ใช้
ให้เฉพาะคนที่อยากจะใช้
โอ้ยสวยอ่ะ
สวย
พอเวลา
ใส่พอดีของเป๊ะ
เวลาเวลาเข้ากับสะพายง่าย
ส่วนมากก็มักใส่กระเป๋าผ่ากันนั่นแหละ
มันสะพายง่ายเด้อเธอ
มันง่ายถือง่าย
นี่ แมน
และก็ส่วนน้อยนะคะจะได้พายนะคะ
มีซิปตัวเด้อ
อืม เกไม่ได้ทำขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ
ไอ้ทำมาให้สี่สาว
อืมอันนี้แกทำมา
เฮ้ยมีซิปในน้ำใดเออนี่ลายกระเป๋า
พิเศษทำมาแบบพิเศษ
ใส่ของสะดวกสบายดี นี่ค่ะมีกระเป๋าผ้าครับ กระเป๋าหนึ่ง สองสาม เออเลิศ แล้วก็มีข้างๆอีกนะ เออเลิศว่ะ
เนาะ
แล้วก็มีซิปข้างอีก
ใส่โทรศัพท์ได้ใส่ แบตเตอรี่ได้
นี่
ใส่ สายชาร์จ
ดูจากแบบนี้น่าจะทนเลย เหมาะกับสีสาวดีค่ะ
รุ่นนี้พอดี
นะ
ใส่โทรศัพท์อะไร
เนี่ยอันนี้อันนี้จะเป็นใบใหญ่แต่ก็ทรงเดียวกันแหละแต่ว่าจะเป็นใบใหญ่เอาไว้สำหรับเราใส่เสื้อผ้าไปนั่นไปนี่ รับไปข้างคืน
ไปซื้อของก็ได้ตลาด
นี่นะ อันนี้คือเสื้อแขนยาวค่ะ น้องตา เสื้อน้องปีเสื้อน้องตา
ใส่เสื้อแขนยาวงามบ่
นี่ดิเสื้อแขนยาว
สวยอ่ะ
อุ้ยมีแสงสะท้อนด้วยนะ
เออแสงสะท้อน
สวยอ่ะนี่ เซเอล
น่าจะมีหมวกด้วย
มันเป็น free size มันจะเป็น free size
อันนี้ก็ตั้งแต่ปีแล้วนะคะปีปีที่แล้วนะคะตัวนี้ ยังใหม่เยี่ยมเลยค่ะ
มันเป็น free size
ดีไซน์ใส่ได้
แล้วสีดำนะมันใส่เปื่อนอยู่แล้วใส่สบาย ใส่เปื่อน อ๋อมันแบบว่ามันสะท้อนแสงอยู่เธอว่ากลางคืนมัน ใส่สบายด้วยเนี่ย ใส่เกี่ยวข้าว
ใส่สบายผ้าสบายนะ ผ้ามัน
เป็นผ้านิ่มๆผ้าแบบบ่ฮ้อน
คนดี อืมมีหน่อยหนึ่งจ้ะ
แล้วก็เสื้อน้องต้าน้องตี้อีกแล้ว วันนี้ของน้องต้าของน้องตี้จ้า ใส่ของได้หลายเด้อกระเป๋าแบบนี้นะถือสะดวกสบาย ก่อนประหลัดตรงนี้ก็ได้โทรศัพท์ มันเป็นทรงอันนี้เด้อใส่ของได้หลาย
เออใส่ของหลายๆไปใหญ่แห้งที่หลายๆเบิ่งพึ่งออกได้กูเบิ่งดู
เวลาเราสะพายสะพายง่าย
ใบใหญ่นะแม่
เลิศ นี่ หนักจุค่ะ เราไปใส่แจกสีได้ง่ายหิวแวบจดขนาดใบสีดำที่ไอ้ แพรวให้ปะ ที่เอามาจากกรุงเทพตอนนั้นนะยังใส่จนละหมุน ใครปะพี่นายบอกเลยไป
บ่ไม่ใช่พี่
พี่อะไรวะ ที่เฮาไปห้องพักอะไรนะพี่ซื้อยังก็ มันมาให้คนละใบคนละใบอันนั้นก็สะพายสบาย สะพายจนหมุนกับบอน นี่เธอ
ใส่เสื้อผ้าได้ใส่เสื้อผ้าเนาะ
พอดีงาม มันกับบ่ใหญ่เกินพอดีแบบว่า พอดีเป็นตะเพงมันน่ะ ก็ไม่ใหญ่นะกำลังดี
ใส่เสื้อผ้าเนาะ
เออ
ไปนอนค้างคืนค้างแรม
ข้างในกระเป๋าข้างในอันนี้สำหรับ ก้นมันเด้ถ้าใส่ยังจะใส่ไปที่ก้นก็ได้เด้
ใส่ของก็ได้
กันเลาะกันเขาเจ้ากีบปะ กันขโมย มันมันจะเป็นตัวปืนฟูก้นมันอ๋อ เลิศ ข้างในก็มีรูใส่เยอะแยะไปเลย นี่ สวยไหมคะสวยมาก ชอบสีดำ ชอบอะไรที่เป็นสีดำ
ดำผสมเทา
ดำดำเข้มๆเทาๆ
คนเทาๆยามเหงาชอบพูดคนเดียว
ใช่ไหม นี่ของอำมาลาหอบกลับบ้าน ให้เจสี
มื้ออื่นแล้วพวกนางที่จะมากัน
วันนี้เราอื่นเนี่ยหยวมาเอาเสื้อผ้าหยวมาเกี่ยวเข่าเลย แต่ขอยืดรุ่น
เขารุ่นเขาบอกแป๊บ
เห็น
เขาผัดเลี้ยงก้อนชุกก้อนให้ดิ
เอาดำก่อนมันเดียว เขางั้นพเขาดอพมแหละ เธอใส่เข่ากลาง ขอขอบคุณสำหรับกระเป๋าสวยๆจากพี่ปุ๊นะคะ ที่มอบกระเป๋าสวยๆมาให้กับทีมงาน แล้วมันก็จะแข็งแรงมากเลยดูจากทรงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอันนี้ เป็นผ้า
ผ้าอย่างดีเลยเนาะ
ผ้านี่แล้วก็จะแม็กแม็กอันนี้ยังดีเลยเนี่ย พอกระเป๋าเข้าไปนั่นมันขาดต้องขาดตัวนี้ก่อน แล้วเราหิวนักค่ะเด็ก อันนี้ไซเล็ก
ของนางก็จะมาลุ้นที่บ้านนั่นแหละจ้ะ
นี่ ความสวยและสวยอยู่แล้ว
เสียงปากผู้ใดเข้าหาเฮ็ด
นี่เป็นตะแพง ขาจะเห็ดสีเนาะสีมันตัดกันเลยงามๆก็จะว่า อือและกระเป๋าสะพายใหม่แหละค่ะสะดวกสบายค่ะ โอ้ยสวยแต่ฉันชอบนะแบบนี้ ใส่ของเดือดหลาย
ไปหาไปหาเลาะเฮ็ดนี่เดินดอน
โคกนี่ปะจะว่ามีแบบจากปีแล้วเดี๋ยวก็ได้เลย
หลอนป่าหลอกลอดบ่จัก
จะว่าขาวพระเก้า หาเฮ็ดแต่พระก็ไปแต่โคกกันแรกแต่โคกเดี๋ยวโคกเดี๋ยวมันแถวข้างเทียงมันลืมนะเฮ้ยไปแล้วนะจนเน่าบางที่นะ พระก็กลายปึ๊ดกลายปึ๊ดนะ ฝากบรรยากาศไว้สักนิดก่อนนะคะเราจะไปหาหลอกบงเฮ็ดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
ออกอเจาะไอ้แจะเลย
สบายดีนะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ